สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีแห่งความสุขกับช่วงเจ้าแม่สายโพสต์ครับผมซึ่งเราก็ดำเนินมาถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คลิกที่ตัวไอได้เลยครับ ก็อย่างที่บอกครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าแม่สายโพสต์ CGM48 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นการเก็บข้อมูลเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์หลังเวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมก่อนเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยว่าใครใน CGM48 จะโพสต์เยอะที่สุดประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาเริ่มกันที่ Member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด เก้า โพสต์ เธอคือ ปริมะและสิตาครับ ต่อมากับ Member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด สิบ โพสต์ เธอคือ นีน่า อันดับต่อมากับ Member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด สิบสอง โพสต์ เธอคือ มิวและพันช์ครับ อันดับต่อมากับ Member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด สิบสาม โพสต์ เธอคือ ฟ้าใส ปีโป้ และปิงครับ และ Member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด สิบห้า โพสต์ เธอคือ เหมยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับกับอันดับที่ เก้า ถึงอันดับที่ หก ว่าใครจะโพสต์ไปเป็นจำนวนเท่าไหร่บ้าง ไปดูกันเลย และนี่ก็คืออันดับที่ เก้า ถึงอันดับที่ หก ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกับ ห้า อันดับสุดท้ายเลยครับ กับอันดับที่ ห้า Member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด ยี่สิบ โพสต์ เธอคือ ออมและ เจ เจ ครับ อันดับ สี่ Member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด ยี่สิบสาม โพสต์ เธอคือ พิมพ์ครับ
Purchase your tracks today.
อันดับ สาม Member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ โพสต์ เธอคือ เจดาครับ อันดับ สอง Member CGM48 ที่โพสต์ไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า โพสต์ เธอคือ ลาตินครับ และอันดับหนึ่งของเรากับเจ้าแม่สายโพสต์ CGM48 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเธอโพสต์ไปทั้งหมด สามสิบ โพสต์ เธอคือ นิชาครับ
Purchase your tracks today.
และนี่ก็คือ Member CGM48 ที่โพสต์เยอะที่สุดประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครจะโพสต์เยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง ก็คอมเมนต์บอกเราไว้ข้างล่างได้เลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กด Sub และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเจ้าแม่สายโพสต์ตอนต่อไปก่อนใครเลย และสามารถติดตามผมได้ผ่านทางช่องทางดังกล่าวครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเจอกันใหม่ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับ
Purchase your tracks today.